สวัสดีครับ วันนี้เราก็บรรยากาศครับ โอ้ ฝนตกแต่เช้าเลยครับ ฝนตกแต่เช้า นี่ก็เวลา 10 โมงนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร งูกินกบ ไปไหน ตะลัง ตะลัง ปัวโอย จะเบอร์มือ งูใหญ่ไหม งูกินกบ ภาษาเขมรគេថាពស់ស៊ីកង្កែប เจาะកង្កែប นี่เตรียมปุ๋ยไปหว่านแล้ว ไม่ได้ไปหว่านเลย แต่อิว โอ้ เครื่องตัดหญ้า โอ้ย ไม่ใช่ เครื่องพ่นข้าว เปิดห้องก่อนแป๊บ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตื่น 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 มีเรื่องแล้ว ตื่น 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 เฮ้ย เฮ้ย สายอะไรเนี่ย เฮ้ย ครับ ครับ สายอะไรเนี่ย สายอะไรเนี่ย โอ้ สายแจ็ค ทิง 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 หลอดไฟนีออน สีเขียว สามหลอด ตัวนี้จะสว่าง ตัวนี้จะสว่างนะเนี่ย ตัวนี้ เฮ้ย ตื่น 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 มีเรื่องแล้ว ออกไปข้างนอกก่อน ยกได้มือเดียว เตรียมของก่อนครับ เตรียมของ ทิ้ง ทิ้ง อึ๊บ อุ้มมาเลย เอาไปทำขาครับ นี่เราเตรียมเอาไปทำขาครับ เอาไปทำขาใส่โครงข้างบน ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับ8 นิ้วครึ่งครับ8 นิ้วครึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น6 นิ้วครึ่ง24 โวลต์ ตัวนี้ก็ จะเป็น6 นิ้วครึ่ง24 โวลต์ ตัวนี้ก็เป็น8 ครึ่งครับ มูลค่าก็อยู่ประมาณ นู่นนะครับ นี่เป็นผู้สนับสนุนหลักที่เป็นทางการ นี่ครับ เตรียมยกออกมาแล้ว เตรียม ขึ้น ตัวนี้เดี๋ยวค่อยต่อทีหลัง ตัวนี้จะเป็นออดถอยนะครับ ออดถอยจะเป็น ไม่มีไฟแช่นะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟแช่ ไม่มีไฟแช่ แล้วเราก็นี่ครับ อู้ ถังลม ถังลม ถังลมครับถังลม ครับ โอ้มีน้ำด้วยอ่ะ มีน้ำด้วย น้ำออกแล้ว นี่ก็เตรียมครับ เตรียมของ เตรียมเอาไปใส่ขานะครับ ไปใส่ขา ตอนนี้สีละหน่อยโดนถอดออกแล้ว สายลม สายลมต้องไปจัดแจงใหม่ครับ จัดแจงใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไป ขา ครบ ต่อไปก็เหลือ ตัวนี้ ตัวนี้ต้อง เอา ไปม้วน นี่ ตัวนี้โอ้โห ท่อผัก ไปแก้ โดนตัดหมดเลย โดนตัดหมดเลยครับท่อพักตัวนี้ ไม่รู้ว่าอันไหนข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าอันไหนข้างหน้า ตัวนี้หรือเปล่าเป็นข้างหน้านี่ เป็นไส้เกลียวครับ สูตรไส้เกลียว ต้องเอาไปแก้ใหม่ แล้วก็ไปต่อให้มันตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงมันก็เสียงมันก็ไม่ออก นี่ครับ อันนี้ก็โดนตัดแล้ว ต้องไปตัดแล้วก็เลาะแล้วก็เชื่อมใหม่ ม้วนใหม่ ม้วนใหม่ยาวกว่าเดิม ต้องม้วนใหม่ นี่ก็น่าจะเก็บไว้นี่ก่อน สายลม สายลม สายลมนนั้นก็ใส่เต นี่ก็ถอดออกจากเต นะครับ ของเล่นมีแค่นี้ครับ ของเล่นไม่มีอะไรมากมาย ของเล่นเด็กๆ ก็เดี๋ยวจะยกขึ้นรถไป โอ้ย หนัก ไปแล้ว เดี๋ยวยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม